Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับทุกคนกล่าวสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีล่าทองแบบเร็วๆ แล้วก็ ทำยังไงให้มันได้เยอะ <laughs> มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะนะครับผมเพราะว่ามันก็สุ่มให้เรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรามีวิธีการที่จะจบงานให้ไวในผมสำหรับการเก็บ เหมือน match pass แหละเนาะนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเราไปเล่นตามอีเวนท์ที่เขากำหนดนะหรือไม่เราก็เล่นอีเวนท์ที่จับคู่เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมอันนี้จะเร็วมากกว่า แล้วก็ให้เลือกเล่นโหมด Golden Goal นะครับผมไอที่แบบว่าใครยิงเข้าก่อนหนึ่งลูกก็คือจบเกมจบแมตช์เลยนะครับผม รางวัลเนี่ยตรงนี้มันก็มีแจกหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นทองนะครับผมมี booster เนาะนะครับผม skin skill <laughs> อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เงินนะตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีสลับกันบ้างเนาะอยู่ที่ดวงว่ามันจะสุ่มมาให้เราได้อันไหนนะครับมีทั้ง ทอง30 20 30 50อะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น50 100 300 1,000 แล้วก็ 3,000 โอ้อันนี้เนี่ย โอ้ถ้าใครได้แบบ ถึง 5-6,000 ทองเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้เอามาแลกกันได้นะครับผมตรงนี้ก็คือ เราต้องเล่นให้ครบนะครับผมตาม match pass ที่เขากำหนดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ทั้งหมด4ครั้งนะไอ้ที่เป็นสีทองทองนะครับผมที่มันจะมีเฉพาะสุ่มทองให้เรานะครับเนี่ยอันนี้1นะครับผมเนี่ย นะครับผมอันนี้ก็คือมันจะค่อยๆปลดล็อกให้เรานะผมปลดล็อกอีกทีนึงก็คือวันที่27นะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาแจ้งไว้เนาะในส่วนของการเล่นนะครับผมก็เราสามารถที่จะเล่นกับ โหมด vs AI นะครับหรือว่าเล่นกับคนก็ได้นะครับผม แต่ ก็จะมีเงื่อนไขที่ไม่เข้ารูปแบบก็คือแมตช์ที่ถูกปรับแพ้อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าการเชื่อมต่อไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับหรือว่ากดยอมแพ้อะไรแบบนี้ก็ไม่นับนะครับผม ฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้จบแมตช์นะครับผมโดยส่วนของตรงนี้มันก็จะมีเนี่ย1 2 อันนะครับผม ก็จะมีแจกให้เรานะครับผมแจกสุ่มนั่นแหละนะครับผมมันไม่ได้ไปแบบแจกให้เราได้เลือกเนาะนะครับผมมันก็สุ่มให้เรานั่นเองนะครับผม เราจะเล่นอีเวนต์ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เล่นกับ AI หรือว่าอีเวนต์เล่นกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวช่วยจะแนะนำละกันเนาะนะครับเนี่ยรางวัลก็จะมาอยู่ที่กล่องของขวัญนะครับเมื่อมันสุ่มมาได้เนาะโอเคอันนี้ก็ได้รางวัล จากแคมเปญด้วยแล้วก็จาก match pass ก็จะเป็น100เนาะเพราะว่าครั้งแรกที่ชแนลสุ่มไปเนี่ยมันได้แค่100นะครับบางคนก็ได้ 3,000 1,000 โอ้ ค่อนข้าง top form เลยแต่ละคนนะครับผมก็อยู่ที่ว่าดวงของแต่ละคนดวงของแต่ละ ID นะครับผม แต่ว่าแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ทองมันก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกสำหรับ ไม่ค่อยออกเยอะมั้งนะครับผมสำหรับ ID ที่แบบเติมบ่อยๆอะไรนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปออก ให้กับ ID ที่แบบไม่ค่อยได้เติมอะไรแบบนี้มากกว่าไหมนะครับผมอันนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับถ้าใครมี ID แบบโหดๆแล้วได้ทอง 3,000 1,000 อะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์หน่อยว่าได้เหมือนกันหรือเปล่าก็อาจจะได้แต่ว่าอาจจะได้น้อยเนาะอาจจะได้น้อยคนอะไรแบบนี้นะครับผมทองเราได้มาแล้วเราจะเอาไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่เราเลยนะครับผมจะเปิดแพ็คก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทองฟรีเนาะหรือใครจะเก็บสะสมไว้ซื้อแพ็ค โค้ดแพ็คนักเตะอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะนะครับเพราะว่าเป็นทองที่ได้มาจากตัวเกมเนาะนะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้จะพาไปดูวิธีการที่จะเก็บ match pass ให้มันเร็วขึ้นนะครับผมวิธีง่ายๆเลยเนาะนะครับผมการเก็บ match pass ให้เร็วก็คือเราไปหาเพื่อนนะครับหรือถ้าไม่เรามีโทรศัพท์หลายเครื่องแล้วก็มี ID สำรองอะไรแบบนี้หรือจะสร้าง ID สำรองขึ้นมาก็ได้นะครับผมสร้างใหม่จากเครื่องหนึ่งเนาะแล้วก็มาจับคู่กันเล่นแบบนี้นะครับอันนี้เชื่อก็ใช้เครื่อง2เครื่องแล้วก็มาจับคู่กันเล่นนะครับผมโดยมี2 ID นะครับผม ก็มาจับคู่กันเล่นแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาเพื่อนเล่นเราใช้จากสิ่งที่เรามีนะครับเราก็มาเล่นนะครับผมแล้วก็ตั้ง Golden Goal นะครับเวลาจับคู่แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าจากนั้นก็ไปตั้งให้มันยิงเข้าลูกแรกก็คือชนะเลยอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็มาแบบนี้เลยแล้วก็ยิงเข้าไปแบบนี้ มันก็จะจบแมตช์นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ match pass มานั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับอันนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับค่อนข้างที่จะเร่งรีบอะไรแบบนี้นะครับแต่หลายคนก็น่าจะรีบแหละนะครับผมอยากสุ่มว่าจะได้อันไหนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาให้เราสุ่มไวมากขึ้นนะครับมันก็มีหลายอันเนี่ยเห็นไหมอันนี้ได้มาเพิ่ม10ทองนะครับผม ไอตัวที่ไม่ใช่สีส้มๆมันก็มีทองให้อยู่แต่ว่ามันอาจจะได้น้อยนะโอเคแล้วก็เล่นกับเพื่อนอีกนะครับผม ให้มันครบ match pass ที่เขากำหนดให้ระหว่างนี้นะครับแล้วก็รอมันปลดล็อกนะครับผมให้เราเล่นเพิ่มเติมในวันที่27นะครับใครที่ยังไม่ได้ในอาทิตย์นี้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็รอมันปลดล็อกมาเผื่อเราอาจจะได้ในรอบถัดๆไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมหรืออาจจะไม่ได้เลยก็มีเนาะในผมมันก็สุดแล้วแต่โคนามิเลยมันจะแจก ID ไหนอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเนี่ยเราก็เล่นแบบนี้เอาถ้าเราไม่อยากเล่นให้ครบ90 นาทีแบบไปเล่นกับ AI ไปเล่นกับคนในอีเวนต์ต่างๆอะไรแบบนี้เราก็มาเล่นกับเพื่อนแบบนี้เอามันก็จะได้ไวนะครับนี่มันก็จะมาสุ่มแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ทองอยู่ต่อหน้าแต่ไปเอา booster <laughs> เนี่ยผมมันก็ไม่มีอะไรที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงควบคุมได้เนาะนะครับมันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมาที่กับตัวเกมนั่นแหละนะครับว่าจะให้เราจะให้อันไหนเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นทอง30 40 <laughs> ก็แล้วแต่ตัวเกมแหละนะครับผมว่าจะสุ่มอะไรมาให้เนาะก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะมากมายแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนได้ให้ทุกคนโดนแล้วกันนะครับโดน 1,000 3,000 ก็ว่ากันไปเนาะนะครับแต่โดยส่วนตัวของจีน่าเองเนี่ยโดนแค่100 50 แล้วก็ 10 30 อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้ อยากได้กับเขาเหมือนกันนะไอ้ 3,000 ทองอะไรแบบนี้นี่ครับผมแต่ก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับวิธีเก็บอีเวนต์ให้ครบให้ไวเนาะนะครับผมเนี่ยอันนี้ครบแล้วนะสำหรับ ID หลักนะครับผมก็คือปลดล็อกให้อีกทีก็คือวันที่27นะครับเดือน11นะ9โมงตรงนะครับผมอ่ะ โอเคถ้าตามเวลาเกมนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปจับคู่เล่นแล้วกันนะครับหรือถ้าใครไม่มีเวลาจับคู่ก็ปล่อย บอทก็ได้นะครับผมปล่อยเล่นกับบอทไปนี่ผมก็เมื่อครบอีเวนท์ที่กำหนดมันก็จะได้ทองมาแบบนี้ในกล่องข้อความนะครับ อย่างนี้ของ channel ก็ไปเล่นมาก็ได้สะสมมาประมาณนี้รวมนะที่ได้ตอนนี้ก็เป็น160 ทองนะครับผมจากตัวเกมแล้วก็เปิดนักเตะไปแล้ว100 ทองนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการแนะนำก็ไม่น่าจะมีอะไรยาก <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรยากที่ทุกคนไม่เข้าใจเนาะก็ประมาณนี้ครับไปเล่นก็ได้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม